โอมชานติ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง เราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกลูกที่แสนหวาน ลูกยังมีภาระบาปอันมโหฬารอยู่บนศีรษะของลูก เพราะฉะนั้นแม้แต่เดี๋ยวนี้ ลูกก็ยังมีประสบการณ์ของความเจ็บป่วย เมื่อลูกนั้นเป็นคำอาทิตย์แล้ว การทรมานของกรรมของลูกนั้นก็จะสะสาง คำถามของเมอรีในวันนี้ก็คือ ชื่อของมหาวิทยาลัยนี้ควรจะเป็นอะไรที่ความใส่ใจของทุกๆคนจะสามารถถูกดึงเข้ามาหาได้ คำตอบนี่คือญาณวิญญาณบาวันที่แท้จริงพันดาบาวัน ญาณก็หมายถึงความรู้โดยที่ลูกจะได้รับความมั่งคั่ง และวิญญาณก็หมายถึงโยคะ โดยที่ลูกนั้นจะได้รับสุขภาพที่ดี และนั่นก็เช่นกันสำหรับ ยี่สิบเอ็ด ชาติ เพราะฉะนั้นลูกๆควรจะมีนิทรรศการของญาณและวิญญาณเพื่อที่มนุษย์จะได้รับการหลุดพ้นและการหลักการหลุดพ้นในชีวิตได้ ความใส่ใจของทุกคนนั้นจะถูกดึงไปชื่อของญาณ วิญญาณบาวัน ดังนั้นวันนี้บาบาได้ให้ชื่อใหม่กับมหาวิทยาลัย สาระของคุณธรรมเพื่อการปฏิบัติในวันนี้จุดแรก ให้ทำตามสีบัตรและจงเป็นผู้ที่สูงส่ง พิชิตศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ตัณหาราคะและจงมาเป็นผู้ที่ปราศจากกิเลส อย่าได้กลัวต่อใครผู้ที่โจมตีลูก จุดที่สอง จงทำตัวลูกเองดวงญาณให้บริสุทธิ์ด้วยพลังของโยคะ บาบาบอกว่าจงมาเป็นผู้ที่เห็นสามกาลเวลา แล้วจงมาเป็นนายของสามโลก แล้วคงอยู่อย่างไม่ว่างเว้นในการทำงานรับใช้ที่จะทำให้คนอื่นเป็นเหมือนกับตัวลูกเอง แน่นอนลูกจะต้องให้สารกับผู้ที่อยู่ในทุกศาสนา พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้ที่มีความรักที่แท้จริงและอยู่อย่างทัดเทียม และก็เปลี่ยนตัวลูกเองในการตอบแทนต่อความรัก ขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้ที่มีความรักที่แท้จริงและอยู่อย่างทัดเทียม และก็เปลี่ยนตัวลูกเองในการตอบแทนต่อความรัก พ่อนั้นมีความรักอันลึกล้ำต่อลูกๆ และนี่แหละทำไมท่านไม่สามารถทนที่จะเห็นความอ่อนแอใดๆ ในผู้ที่ท่านรัก พ่อปรารถนาที่จะเห็นลูกๆนั้น พ่อนั้นปรารถนาที่จะเห็นลูกๆสมบูรณ์และก็สมบูรณ์พร้อมเหมือนกับตัวท่านเอง เหมือนกันลูกๆก็พูดว่าเราจะสามารถให้อะไรตอบแทนกับบาบาในความรักนั้นพ่อต้องการให้กับลูกๆนั้นเปลี่ยนตัวลูกเอง เพื่อที่จะตอบแทนความรักนั้นด้วยความรักจงละเลิกความอ่อนแอของลูก ผู้กราบไหว้บูชานั้นได้ถูกเตรียมให้ตัดหัวของเขาด้วยความรักลูกนั้นไม่ต้องตัดหัวทางกายของลูกแต่ลูกจะต้องตัดหัวของลาวัณออกไป อย่าได้เก็บหัวของความ อ่อนแอใดๆแม้แต่เพียงน้อยนิด อย่าได้เก็บหัวของความอ่อนแอใดๆแม้แต่เพียงน้อยนิด คติพจน์จงนั่งอยู่บนที่นั่งของการเป็นผู้เฝ้าดูที่ละวางในขณะที่แสดงทุกการกระทำแล้วพ่อนั้นก็จะมาเป็นเพื่อนร่วมทางของลูก จงนั่งอยู่บนที่นั่งของการเป็นผู้เฝ้าดูที่ละวางในขณะที่แสดงทุกๆการกระทำแล้วพ่อนั้นก็จะมาเป็นเพื่อนร่วมทางของลูกอัจฉะ โอมชานติ